สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูการทอดกฐินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ทำไมถึงบอกว่าใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นกฐินช้างนะครับที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านกระโพตะกลางนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะมีการสมโภชองค์กฐินนะครับไปชมเลยครับ
อย่างสวยงาม อลังการ ได้เดินนะครับเคลื่อนตัวมาแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านช้างนะครับวันนี้จะมีการ สมโภชกฐินช้างนะครับซึ่งตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงเวลาที่จะขบวนแห่จะมาถึงบริเวณพิธีนะครับ
สิ่งที่ต้องระวังเด็ก
นี่นะครับเริ่มมาแล้วนะครับจะเป็นขบวนฟ้อนรำของ
ไร้เดียงสาจะวิ่งเข้าไปหาช้างผู้ปกครองจับแขนเด็กเอาไว้
สาวๆนะครับชาว บ้าน หมู่บ้านช้างนะครับ
ผู้ปกครองจับแขนเด็กเอาไว้ระวังเด็กจะวิ่งเข้าไปนะครับ
งานกฐิน ถิ่นช้างใหญ่จังหวัดสุรินทร์
มีท่านใดจอดรถยนต์ไว้ตรงข้างๆระหว่างอาคารเล็กกับอาคารใหญ่ของช้างหรือเปล่าไหมครับถ้าช่วยเลื่อนได้ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่ง ท่อร่องน้ำเหล็กก็เล็กเหล็กก็บางนะครับกลัวช้างตกท่อนะครับ เราไม่ได้เป็นเจ้าของช้างก็เลยไม่ค่อยเข้าใจ นะครับ
ขบวนแรกที่เพิ่งผ่านไปก็น่าจะเป็นขบวนลาวนะครับส่วนขบวนข้างหลังนี้ก็จะน่าจะเป็นขบวนโกยนะครับ ชนเผ่าชาวโกยนะครับดูลักษณะการแต่งตัวนะครับ ฟ้อนรำอย่างสวยงามเลยนะครับตอนนี้
ธรรมชาติคล้ายๆในยามค่ำคืน
ยิ้มหวานด้วยนะครับ
ท่านที่อยู่บน
<laughs> อันนี้แต่งตัวเผากุ้ยบาดแต่ใหญ่ขแม่
ยายขแม
สะอาดจนนี่
สะอาดขแมรพองกุยพอง
แม่พองกุยพอง <laughs> ขบวนนี้เป็นชนเผ่าชาวเขมรนะครับ ดูจากลักษณะการแต่งตัวนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรขยำรำมนาจากบ้านกระทม เป็นอะไรที่คลาสสิกนะครับธรรมชาติธรรมชาติเลย โบราณกาล
ครับนี่พอเลยขบวนฟ้อนรำนะครับ ก็จะเป็นขบวนช้างนะครับขบวนช้างแต่งสวยงามมากนะครับ
ขบวนจะผ่าน ไปด้านหลังองค์พระพิฆเนศ
มีทั้ง
จะไปเลี้ยวเข้าตาม
แต่งสวยงามแล้วก็มี แสงสีเสียงด้วยนะครับแสงสีด้วยนะครับ
ไฟลายทางเข้าลานวัฒนธรรม
ไฟส่องสว่าง
ซึ่งเป็นลานกิจกรรม
ครับนี่ก็เป็นขบวนช้างนะครับที่ เดิน
เครือข่ายสตรีอำเภอท่าตูม
ตามหลังของขบวนฟ้อนรำนะครับ ซึ่งมีขบวนช้างประมาณ 30 เชือกนะครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้นะครับ ซึ่งจะมีการสมโภชองค์กฐินหลังจากนี้นะครับ สมโภชเสร็จก็จะมีการแสดงนะครับ ให้ผู้ชมได้ชมนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับในวันนี้นะครับมี ประชาชนได้มา ร่วมในพิธีนี้อย่างมากทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องจาก
ศีรษะของช้าง
ประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งเดินทางมาร่วมนะครับทราบว่า
สวยงามนะครับ ลายกนกโบราณลายไทยแท้ๆของชาวช้างนิยมใช้
มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศกัมพูชามาร่วมงานนี้ด้วยนะครับ เป็นภรรยาของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
แต่ง หน้าของช้างเวลาเอาช้างไปแห่นาค
ประเทศกัมพูชานะครับได้ เดินทางมาร่วมในงานกฐินนี้นะครับ
ตั้งแต่โบราณกาลนานมาแล้วนะครับ
ในจังหวัด สุรินทร์หรือในประเทศไทยก็จะมีท่านสสนะครับแล้วก็มี
ข้างๆช้างก็จะเขียนด้วยขมิ้นด้วยชอล์ก
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมาร่วมงานนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ
ขอให้ท่านห่างนิดนึงนะครับอย่าใกล้จนเกินไป
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาเยอะนะครับสำหรับวันนี้กฐินช้างประจำปี 2566 นะครับ อันนี้ก็เป็นความสวยงามของการ แต่งช้างนะครับให้สวยงามนะครับ สวยงามมากครับตอนกลางคืนนี้ดูแล้วสวยงาม อลังการงานสร้างทีเดียวนะครับสำหรับกฐินช้างที่หมู่บ้านช้างนะครับ
ครับครอบครัวดอกไม้รับขวัญ ให้ศีลให้พรให้ความเป็นมงคลให้ความรุ่งเรืองให้ความสวัสดีมีชัยนะครับอันนี้ก็เป็นวิถีที่ยังว่างงานอยู่อีกหลายเชือกก็มาให้ความร่วมมือกับเราด้วยนะครับ
ปิดท้ายด้วยการแสดงของช้างแล้วก็การมอบรางวัลให้กับช้างนะครับก็
นะครับ ได้รับเงินรางวัล 4,000 บาท
เสร็จตอนช่วงกลางคืนนะครับ
รางวัลทีวี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่นะครับ
บานรางวัล บูนลุยไทยบุญบานลุย บูนเบือนบาทไทย ได้แก่ พลาย ยอดทอ ง ตัดเย็บด้วยผ้าไหมสุรินทร์ที่มีความงดงามนะครับ ยอดทองสวัสดีครับจมเรียบซัวหมุนตัวหน่อย เกย่องหมุนตัวหน่อยนี่ ชุดผ้าไหมทั้งนั้น ยัวสมควรสูตรโมกัดตังออกตังคลูน และรางวัลชนะเลิศได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทและถ้วยรางวัลจากรัฐมนตรี รางวัลชนะที่หนึ่ง บานลุย ปรำเบือนบานซีม บานถ้วยรางวัลรัฐมนตรีได้แก่ พลาย พลาย พลายนิ่งนอง เดินมาข้างหน้าโชว์ตัวหมุนเลยครับ เป็นชุดผ้าไหมลายราชสีห์ หมุนตัวหมุนตัว หมุนตัว ใส่หน่อยใส่หน่อย นี่คือความน่ารักนะครับ ช้างทั้งสามเชือกมายืนเรียงกัน กรวีกูดดับไรเสรน